สวัสดีครับ อยู่กับผม Pockpack นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ skill เสริมของอาชีพนักดาบนะครับ ของ Knight ก็ทำได้นะครับ หรือว่านักดาบก็ทำได้ โดยเงื่อนไขเนี่ยจะต้องมี item นะครับ แล้วก็มีเลเวล job level นะครับที่ เป็นไปตามเงื่อนไข เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน ตามนี้นะครับ จะต้องมี base level 30 ขึ้นไป base level เนี่ยหมายความว่าที่เป็น level นะครับ ไม่ใช่ job นะครับ อย่าง skill ถ้าเป็นmoving HP recovery เนี่ยจะต้องเป็น job นะครับ แล้วก็ skill ของ Fatal Blow นะครับที่เป็น Bash ติด stun ก็เป็น job แต่ถ้าเป็น skill นี้นะครับ Auto Berserk จะต้องมีเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับเลเวลก็อยู่ตรงนี้ข้างบนนะครับ 30 ขึ้นไป ตั้งแต่เป็นนักดาบเป็น Swordsman เลยนะครับ ทีนี้ item ที่จะต้องเตรียมนะครับมีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างที่ 1 ก็คือ Honey ครับ น้ำผึ้งได้จากหมีนะครับ ได้จากบิ๊กฟู้ดนะครับ แล้วก็มีไอตัวนี้ครับ เล็บนะครับของซอมบี้นะครับไอพวกซอมบี้ต่างๆนะครับในพายอนก็มีนะครับ แล้วก็มีไอเนี่ยครับเหมือนเนี่ยมันเขียนว่าฟันกรามของศพนะครับหาได้จากกูนะครับที่อยู่ในดันของเมืองมอลล็อกนะครับชั้น 4 นะครับที่มันมีไอซิสด้วยนะครับโอเค พอมีของเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะเหลืออย่างหนึ่งอย่างหนึ่งหมูตัวที่มี 4 อย่างนะครับ มี powder of butterfly ด้วยนะครับ ได้จากไอ ตัวคิมมี่นะครับที่เป็น ที่มันวิงวิงอ่ะนะครับคิมมี่นะครับ ไอตัวเนี้ย เอามา 35 อันนะครับมาดูตามนี้ตามนี้ 35 อันนะครับจากคิมมี่นะครับ นี่ 35 อัน แล้วก็ honey 10 อันนะครับน้ำผึ้ง10 อัน แล้วก็มีฟันกราม 10 อัน แล้วก็ไอเล็บเนี่ย10 อัน หามาครบแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะไปดูกันครับ ทีนี้เรามาตรงที่ที่ตีดาบครับเมืองพอนเทล่าที่มันเป็นตีดาบเป็นบ้านเนี่ยครับแล้วก็เข้า warp ไปครับ เสร็จแล้วเดินเข้ามาตรง warp ตรงนี้ครับข้างบนครับทางขวา นี่แล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับ ชื่อฮานนะครับ คุณฮานนะครับเขาบอกว่า โอ้ Swordsman ท่านพร้อมที่จะเรียนรู้ skill Auto Berserk ใหม่แล้วนะครับอ่ะพอเราเตรียม item มาครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เลือกคำว่าข้าต้องการเรียนเดี๋ยวนี้ปึ๊บ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเค เขาบอกว่าทักษะนี้ เมื่อ HP ลดลงนะครับ ก็จะได้ความแรงมากขึ้นนะครับ เหมือนใส่ provoke ใส่ตัวเองอ่ะมาละ ไปดู skill ครับ มันก็จะติดตัวตั้งแต่นี่อยู่ตรงอาชีพ Swordsman นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ Auto Berserk เวลาใช้นะครับให้เรากด double click ครับ ปั๊บ นี่จะมีสถานะขึ้นตรงนี้ครับขวามือ ท่านผู้ใช้จะเกิดอาการบ้าคลั่งเมื่อ HP ลดลงต่ำกว่า 25%นะครับ ก็คือเลือดมันจะเป็นแดงๆอ่ะนะครับ แล้วเราจะ เกิดการบ้าคลั่งจะตีแรงขึ้น แต่ข้อเสียคือจะโดนตีแรงขึ้นด้วยนะ โดน monster ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้รีวิวให้ดูนะ <laughs> วันนี้มารีวิวแค่การทำของมันเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เวลากดเลิกใช้ล่ะนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ เวลาเรา HP ต่ำกว่า 25%มันก็จะ โดนตีแรงปกติ แต่ว่าก็ตีความแรงก็เท่าเดิม แต่ถ้าเรากดเอาไว้ค้างเอาไว้คาไว้เลย มันคาไว้เลยนะครับ มันไม่มี เวลาจำกัดนะครับ กดไว้ได้เลยนะครับ กดไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีจำกัด ทีนี้จะปิดก็ปิดไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กับสกิลเสริมของ Auto Berserk ของ Knight ของนักดาบนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Pockpack เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ